พามารีวิวรุ่นเก่าหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้กับคลาส ntg อีกแล้วครับ วันนี้เป็นคิวของนักเตะดาวยิงในตำนานนะครับซ้ายมหากาฬ Ferenc Puskas นั่นเองนะครับสำหรับรูปร่างก็ประมาณนี้หน้าตาก็เหมือนหรือเปล่าวะน่าจะเหมือนแหละสมัยหนุ่มๆนะครับทรงผมทรงอะไรก็คล้ายๆกับในรูปอยู่นะ <laughs> เอาละมาดูข้อมูลในเกม FIFA Online4 นิดนึงครับสำหรับการ์ด ntg ของ Ferenc Puskas ผมเคยรีวิวร่าง icon ไปแล้วนะวันนี้มาดูร่าง ntg ดูบ้างครับก็เนี่ยนะครับบวก8นะครับ FP 22 สูง 172 น้ำหนัก 72 รูปร่างหนาถนัดซ้าย 5 ขวา 3 นะครับ พลังรวมเลเวลรวมอะไรแล้วเนี่ยโบนัส full team ผมอาจจะไม่ได้ full เรอัลมาดริดหรืออะไรนะ มันก็เลยบวกแค่ 3 ก็รวมๆก็ 125 นะครับ ในตำแหน่ง CF กับ ST นะหน้าต่ำหน้าเป้านะครับ ยืนได้หมดนะตัวนี้เป็น playmaker ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกองหน้าได้ด้วย เอาไปยืนปีกก็น่าจะยังได้นะ แต่ก็มันเปิดบอลไม่ค่อยแม่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เอามายืนตรงกลางมายืนหน้าดีกว่า ไว้จบสกอร์ดีกว่า เพราะว่าจบคมมากแล้วก็จบแรงด้วยนะครับสำหรับเรื่องนิสัยนะครับก็นี่แหละครับ มียิงไซก้อยได้นะดีดไซก้อยดีนะครับ เป็น playmaker นะครับผมเลี้ยงบอลเร็วนะฮะอันนี้ถือว่าดีเลยนะเอาไว้ลากบอลได้นะครับพุ่งๆ แล้วก็long shot นะครับยิงไกลได้ดี แล้วก็หลีกเลี่ยงเท้าที่ไม่ถนัดนะตัวนี้ แล้วก็มาดูskill move ครับนี่ฮะตอนบวก1ก็ 5 ดาวแล้วนะก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่น skill ได้ดีมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับส่วนทักษะโค้ชนะครับผมใส่เป็น first touch แล้วก็แทรกซึมพื้นที่นะครับ2อันเท่านั้นเพราะว่าอันที่มันมี 3 อันเนี่ยผมไปใส่ตัวอื่นนะครับ <laughs> อันนี้แบบเอามาลองเล่นเอามาลองรีวิวเฉยๆนะก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับค่าพลังเด่นๆนะครับ speed ต้นนะความเร็วนะครับเลี้ยงบอลนะครับโอ้โหเยอะมาก 130 เลยนะควบคุมบอลก็เยอะนะครับ126 เลยทีเดียวนะฮะส่งสั้นเฉยๆนะกลางๆนะจบสกอร์เนี่ยโอ้โห131เนี่ยโคตรโหดโคตรคมเนี่ยโคตรอันตรายนะพลังการยิงก็เยอะอีกนะส่วนมากในคลิปไฮไลท์คลิปนี้ก็จะเอาไปยืนเป็น CAM CF ซะมากกว่านะเพราะว่ากองหน้าเนี่ยผมใช้เป็นซามูเอลเอโต้เป็นหลักนะครับแต่ก็สามารถเอา Ferenc Puskas ไปเล่นกองหน้าตัวหลักได้เช่นกันนะครับแต่ว่าผมแบบอยากลองเล่นแบบหลายๆตัวไงก็เลยเอาลงพร้อมกันเลยนะครับก็จริงๆตำแหน่งที่แนะนำของ Ferenc Puskas ก็คงจะเป็นกองหน้านั่นแหละหน้าเป้าอะไรพวกนี้นะเพราะผมมองว่า speed ของเขาเนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็จังหวะไปกับบอลเนี่ยถือว่าเร็วใช้ได้นะครับแถมรูปร่างหนามันก็อาจจะเบียดได้นิดๆหน่อยๆครับแต่ก็ไม่ได้เป็นสายแข็งอะไรมากครับ แล้วก็ยิงแรงยิงคมจริงๆ ยกเว้นเท้าขวานะครับที่โคตรเหี้ยนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูไฮไลท์แล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันว่า Ferenc Puskas มันจะน่าใช้ขนาดไหนหรือว่าโหดขนาดไหนนะครับสำหรับ Ferenc Puskas นะครับเขาเกิดเมื่อปี 1927 นะครับก็มีความสนใจในเกมลูกหนังตั้งแต่ยังเด็กนะเหมือนนักเตะระดับตำนานคนอื่นๆแหละครับแต่ด้วยรูปร่างที่อ้วนๆล่ำๆแถมเตี้ยเนี่ยก็แทบจะไม่มีใครคิดนะครับว่า Ferenc Puskas เนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับตำนานของโลกลูกหนังได้ขนาดนี้นะครับ Puskas เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกนะครับในปี 1943 นะกับสโมสรคิสเปสหรือว่าบูดาเปสต์ฮอนแวตในปัจจุบันแหละครับเป็นสโมสรในฮังการีถึงแม้ว่าสมัยก่อนรูปร่างของเขาจะดูตัวเล็กนะครับแต่ว่าคุณสมบัติของความเป็นนักฟุตบอลของ Puskas นั้นทำให้ทุกสายตาเนี่ยก็ต้องจับจ้องเลยครับด้วยความที่ Puskas เนี่ยมีเท้าซ้ายที่มีพลังอันล้นเหลือนะครับจบสกอร์ได้หนักหน่วงและคมกริบนะครับแถมมีการเคลื่อนไหวที่ดูเนียนตาอีกทั้งยังมีสัญชาตญาณในการฉีกหนีกระชากตัวประกบได้อย่างยอดเยี่ยมและถ้าจะบอกว่า Puskas นี่คือกองหน้ายอดอัจฉริยะของทีมชาติฮังการีในยุคนั้นก็คงไม่แปลกนะครับ Ferenc Puskas เล่นให้กับคิสเปสฮอนแวตไปถึง 367 นัดและยิงได้ถึง 383 ประตูจากทุกรายการนะโหดไหมเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากครับกับคริสเปสฮอนแวตนะครับคว้าแชมป์ลีกฮังการีมาได้ถึง 4 สมัยก่อนที่จะย้ายข้ามประเทศลี้ภัยได้มาค้าแข้งในสเปนกับสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเอง Puskas ค้าแข้งกับเรอัลมาดริดในปี 1958 นะจนปี 1966 รวม 8 ฤดูกาลลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดไปทั้งสิ้น 262 นัดและยิงได้ถึง 242 ประตูจากทุกรายการและส่วนมากยิงด้วยเท้าซ้ายอีกด้วย Puskas อยู่กับเรอัลมาดริดถึง 8 ฤดูกาลนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ลีกได้ถึง 5 สมัยเลยทีเดียวพร้อมกับคว้าถ้วยใบใหญ่อย่างยูโรเปียนคัพหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปัจจุบันได้ถึง 3 สมัยอีกด้วยนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาเลยสำหรับ Ferenc Puskas นะครับเคยเข้าชิงรางวัลบอลลงดอร์ในปี 1960 นะครับแต่ว่าก็ได้แค่อันดับ 2 เท่านั้นนะครับเป็นรองหลุยส์ซัวเรสจากบาร์เซโลนาในตอนนั้นนะครับไม่ใช่หลุยส์ซัวเรสอุรุกวัยนะเป็นหลุยส์ซัวเรสนักเตะสเปนนะครับ และสำหรับบทบาทในนามทีมชาติฮังการีนะครับ Ferenc Puskas ถือว่าเป็นดาวเด่นเป็นตัวตึงของฮังการีเลยนะเพราะว่าฮังการีที่มี Puskas เป็นตัวหลักนั้นนะเคยบันทึกสถิติไม่แพ้ใครในสนามนานถึง 4 ปีเต็มเลยนะฮะก่อนที่เข้าการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี 1954 ที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละครับสถิติไร้พ่ายของทีมชาติฮังการีที่มี Puskas เป็นตัวหลักนั้นมันก็ดันจบลงในนัดชิงนะครับที่ฮังการีเนี่ยพ่ายแพ้ต่อเยอรมันไปด้วยสกอร์อันเจ็บปวดครับ3-2 ทั้งที่ฮังการีขึ้นนำก่อนด้วยซ้ำก็เป็นเพียงแค่ความพ่ายแพ้เพียงหนึ่งเดียวของทีมชาติฮังการีชุดที่ดีที่สุดนะครับซึ่งทีมชุดนั้นก็มีฉายาเท่ๆด้วยนะว่า Magic m e g a นะครับหรือว่า The Golden Team เลยทีเดียวผลงานกับทีมชาติฮังการีนะครับก็เป็นรองแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1954 แล้วก็เป็นแชมป์โอลิมปิกนะในปี 1952 แล้วก็สถิติการยิงประตูในทีมชาติของเขาเนี่ยถือว่าเป็นสถิติโลกจนจวบปัจจุบันเลยนะแม้แต่เปเล่ยังเทียบไม่ได้นะครับกับการลงเล่นให้กับทีมชาติฮังการีไป 85 นัดและยิงไปได้ถึง 84 ประตูเลยทีเดียวซึ่งของเปเล่ในลงเล่น 92 นัดยิงไป 77 ประตูนั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆที่ผมเอามาเล่าให้กันฟังนะสำหรับ Ferenc Puskas เผื่อใครที่ยังไม่รู้ก็จะได้รู้ด้วยนะครับผมและจังหวะนี้โอ้โหยิงด้วยเท้าขวา อันนี้ถนัดขวา3นะครับซ้าย5นะแต่ว่าเมื่อกี้นี่ยิงดีเหลือเกินครับดูภาพช้ากันอีกครั้งครับนี่มีการเอาหัวจับบอลนิดนึงก่อนด้วยครับและนี่ครับดีดโอ้โห คมกริบนะฮะ Ferenc Puskas ในฟีฟ่า4เนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ น่าจะคล้ายๆตัวจริงเหมือนกันนะถ้าพูดจากแบบดูจากเรื่องราวของเขานะครับคือเน้นเท้าซ้ายเป็นหลักคือขวาเนี่ยถ้าไม่นับลูกเมื่อกี้คือยิงเหี้ยหลายลูกเลยครับ <laughs> พูดตรงๆนะฮะ เดี๋ยวน่าจะได้เห็นในไฮไลท์นี้หลายๆจังหวะอยู่เหมือนกันนะครับที่ใช้เท้าขวาแล้วมันอาจจะแปลกๆแปลกๆนิดหนึ่งนะครับแต่มาดูจังหวะนี้ครับเอโต้ Puskas ครับ Puskas หักออกมาและยิงครับมุมนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นมุมที่หลายๆคนก็มักจะชอบยิงกันนะฮะโดยเฉพาะถ้าเป็นนักเตะที่เท้าหนักยิงไกลดีๆอยู่แล้วเนี่ยมุมนี้มันเข้าโคตรง่ายนะครับผมอย่าได้ปล่อยให้เขาได้ง้างเชียวและปาดมาจังหวะนี้ก็ติดเซฟครับมาโจกลับขึ้นมาได้ครับวีดาวมาที่ Puskas แล้วหักออกปั่นไปไหนไม่รู้ <laughs> ก็อาจจะมีจังหวะ fail ๆนะแป๊กๆบ้างนะครับก็รีวิวกันแบบเรียวๆเลยทีเดียว และลากมาแล้วครับจากแดนตัวเองครับแจซินโยครับตำนานบราซิลจากยุค 70 ครับตอกแตกกลับมาให้กับ Ferenc Puskas วนกลับมาและปั่นคง โคตรคมนะฮะมุมนี้ก็ต่างจากมุมที่มันยิงออกไปนะฮะอันนั้นเป็นการปั่นเสาแรกนะครับอันนี้คือปั่นเสา2ก็เห็นได้ชัดว่าทั้งโค้งทั้งคมทั้งแรงอยู่เหมือนกันนะแล้วมุมมันแบบดูไม่ค่อยยากมากด้วยครับแล้วมาดูจังหวะดีครับแจซินโยอีกแล้วครับทางริมเส้นครับหักไปหักมาหาจังหวะกะจะเปิดแล้วครับเปิดมามงด้วยโอ้โหได้มงด้วยครับ Ferenc Puskas เลยเรียบร้อยเลย ดูภาพช้าอีกครั้งครับเอ๊ะมันมงโดนเปล่าวะ แต่ก็น่าจะโดนเลยครับเพราะบอลเข้าขนาดนี้แล้วมันวิ่งดีใจด้วยครับโอ้โหแล้วมาดูจังหวะนี้ครับบาโจ้แทงสวยเลยครับแล้ว Puskas หลุดมาเลือกเลยครับจะยิงยังไงครับและนี่ครับเท้าซ้ายดีกว่าเน้นชัวร์นะครับ เพราะว่าถ้ายิงขวาเมื่อกี้ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะผมก็ไม่กล้าจินตนาการเหมือนกัน นะครับผมแล้วมาอีกแล้วครับ first touch โคตรสวยครับแล้วไปอย่างไวครับ Puskas ครับยิงเท้าซ้ายอีกแล้ว ปั่นเสาแรกครับมุมนี้ก็สบายๆครับหลุดมาแล้วนะ มีเวลาที่จะแบบเลือกมุมยิงได้เลยครับ แล้วมาที่เอโต้ครับเอโต้กับเปอร์ตีครับมาแล้วฮะ Puskas มีช่องก็ส่องเลยครับ คือมันไม่มีใครประกบอะครับมันก็ต้องยิงอะนะเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ Puskas ได้ว่างง้างเชียวนะครับผมอันตรายมากครับ จุดเด่นของเขาเลยนะเรื่องการยิงไกลยิงแรงเนี่ย แม่งได้ทุกระยะจริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นเท้าขวาก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ย้ำคำเดิมแล้วเปิดมามงไม่ได้เลยครับมงโคตรกาก และจังหวะนี้ครับเซเมโดครับลากขึ้นมาครับโอ้โหเร็วเร็วมากเร็วมากไม่มีใครหยุดได้แล้วปาดมาแถบเข้าไปครับด้วยเท้าซ้าย Ferenc Puskas ก็ในไฮไลท์ช่วงนี้จะเป็นไฮไลท์ที่ผมเอา Puskas ไปยืน CM นะครับก็อาจจะดูแบบว่ายืนต่ำนิดนึงในบางจังหวะนะครับซึ่งไฮไลท์ที่ผมเอาไปยืนหน้าเป้ามันก็จะอยู่ช่วงที่ผมเล่าประวัติเนาะซึ่งใครอยากดูการ วิ่งหาช่องของเขาก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่ามันก็วิ่งหาช่องดีไม่ได้แพ้เอโต้มากนักนะฮะ เอโต้นี่อาจจะดูเหลื่อมๆเหนือกว่านิดนึง จมูกไวกว่าดูขยับตัวดูอะไรดีกว่า แต่ Puskas มันก็แนวเป็นกองหน้าที่เป็น playmaker ได้ด้วยนะครับ บางทีมันก็ลงมารับบอลต่ำบ้างนะครับ แต่ว่าเอโต้เนี่ยมันจะยืนค้ำหน้าไปเลยนะ นี่ก็เป็นจุดแตกต่างระหว่าง2ตัวนี้ที่ผมเคยเล่นนะครับ แต่โดยรวมนะครับในเรื่องของการไปกับบอลนะตรงๆเวลาได้ first touch แล้วเนี่ยรู้สึกว่าพุ่งทั้งคู่แต่เอโต้เนี่ยอาจจะดูพุ่งเร็วกว่าเหลื่อมๆนิดนึงนะครับผมด้วยความที่แบบความเร็วของเขานะครับมันดูดีกว่าส่วนในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับเอโต้ก็ยังแดกขาดกว่า Puskas อยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะให้เลือกก็เลือกไม่ยากเลยนะครับผมไปเล่นเอโต้ดีกว่านะครับ มาดูจังหวะนี้ครับเดมเบเล่ครับรับบอลจากทางซ้ายมาครับและ Puskas เท้าขวาครับนี่ฮะขนาดจ่อๆนะยิงอย่างเฮียครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจนิดนึงนะถ้าเกิดว่าจะเล่น Puskas นะเรื่องเท้าขวานะครับมันอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ใช่ว่าจะยิงไม่ได้เลยครับแล้วมาครับจังหวะนี้ลากมาโอ้โห เอาไม่อยู่จะต้องเสียบแล้วครับ และเป็นฟรีคิกระยะโอ้โห 32.5 ครับหลอกไปก่อน1ทีครับหลอกไปก่อน2ทีครับและ Puskas ครับตั้งท่ามายิงมุดเข้าไปอย่างสวยเลยทีเดียวเชียว และดีใจท่าพี่โดไป1ทีครับซื้อ โคตรเท่นะครับ โอ้ย เสียงมอไซค์แรงจัด นะครับผมตัวแรงแถวบ้านครับและมาครับจังหวะนี้ Puskas ครับฝากมาที่เอโต้ก่อนพลิกหาจังหวะหลอกจะจ่ายแล้วก็ให้ Puskas ยิงเลียดเลียดเข้าไปครับจังหวะนี้ ก็สำหรับใครที่อยากได้กองหน้ากึ่งๆแบบ playmaker นะครับปั้นเกมได้จ่ายได้ยิงได้ยิงไกลโหดปั่นโค้งดียิงฟรีคิกเป็นทีเด็ดพร้อมกับการมี skill ในการวิ่งไปกับบอลได้ดี ก็ลองดู Ferenc Puskas เลยกันครับผมว่าก็น่าจะเป็นตำนานเรอัลมาดริดที่น่าใช้อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ต้องการเอาไปยืนในตำแหน่งของกลางรุกถ้าเกิดว่าเบื่อซีดานเบื่อกาก้าเบื่อซีดอฟรวมไปถึงเบนเซม่านะ Ferenc Puskas ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นตัวเลือกท้ายๆเลยมั้ง <laughs> เอาจริงก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันเล่นยากกว่าไอ้พวกที่ผมพูดมาทั้งนั้นเลยนะครับแต่ก็เผื่อมีคนแบบอยากอินดี้นะลองตำนานรุ่นเดอะรุ่นเก่าก็ลองดูแล้วกันเพราะว่าตีนซ้ายของเขานี่แม่งเฉียบจริงนะครับมาให้กันในความชอบนะครับสำหรับผมแล้วนะคะแนนความชอบ Puskas ผมให้น้อยกว่าเอโต้นะเอาสัก8แล้วกันผมว่า8นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับ Puskas เพราะว่าเล่นยากกว่าเอโต้อยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ดูมีจุดเด่นมีจุดขายอยู่ประมาณนึงนะครับเป็นปัญหาแค่เรื่องเท้าถนัดอะไรที่ผมมองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ อยู่พอสมควรนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Puskas NTG นะครับบวก8ที่มีโอกาสได้ลองเล่นนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบ Puskas หรือว่าเคยใช้ Puskas ก็คอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้รีวิวนี้หน่อยนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีบาย